พืชกับเนาะ
หืม
จังซุยวะ
สบายดีพี่น้องกูกุหลาบแล้วพิษกรรมนะเฮ้ย มันสิตายเอาหายนี่สบายดีพี่น้อง น้ำน้องมันอย่าแปรบกเลย
โอ้ก็ได้มันหัวกูด่าแบบสาวหัว
เอาอีกแล้ว สิมีจักเลือ
เจ้าบุญมาหน้าให้งัวให้กล้วยกิน
สิสิมีจักสิ
ปานบกโลด
สิมีจักมือบ่ที่บ่ด่า
อู้ยกินข้าวเก่งแท้ลูกกู
แถมไป
สดีใส่ข้าวอยู่บ่
สลามแถบนมันหัวอยู่
อี พี สองพี่น้อง
สบายดีสบายดีนะ
เด็ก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 ๆมาหยาวต่อ
เอาดูมา
สบายดีปะลูกนะ
มันตากลูกหลอกล่ออยู่ ยังมีผู้สิตามมาอยู่พี่น้อง มันจงไม่ในเขาอันนี้เพราะยังเงียงกัน รีบไปหาพักมาเตรียมไว้ถา
เวลามาก่อนพักไม่ใช่เบิด เหนื่อยเดียว
โอ้โหสีเอ้ย
สิ
อากาศ
สีกินไปจะแสบทะลุ
สุดใจแน่สุดใจแน่
ถูใจหน่อยดิ ถูใจหน่อยคำ
ใจแน่
ถูใจหน่อย ถูใจหน่อย มันอยากคือตูนนี่ลูกมึงนะ
จังมือสิบ้ามันสิบายอยู่แล้วมือสองคน
เออมันหูอะไรเห็นมูลมันอยู่ตรงกูนะกูต้องเอาขนมออกไปจากซองทงสามถง พ้นมาเนาะลมมาเออเออแล้วมากูกับไปไปคือเตือนมอกแลนก็ลูบปุบปับมอกกันขนมมอกก็มาขวำมาก็มากินมากูสิแลนลงมาเอาอันผ้าห่มขึ้นไปปุกโปกขางตู้เย็นมอกก็สิแลนลงมากูอีกมอย่านเด้ ถามแม่เยอะเลยลูกถามแม่เยอะนะลงมามันก็ยืนผกวกอยู่ในคันไดมอกก็เด้
อ๋อถ้าก็ไปสะเพิ่มบานเนี่ย
มันไม่ซื้อให้เลยจังเหมือนเด้อ
อืมอ่านน้ำเฮาเฮ้ย ไปเล่นไปเล่นไปเลย
อย่าไปจ้ำก็ดิบนะหม่ำ
ยิบบ่
โอ้ยเหงียจนตาสวน
นี่เด้มันชุบอยู่ในขวด
พูดประจำถั่วตัวมันดิบนะ
ลืมเลย
อ่ะส่วนน้ำเนี่ย
อืม
โอ้เบิดปัดมาใหญ่เลย
ทำเองอ่ะ
กินข้าวอยู่ป่าแซ่บบ่ลอย อะไรสิแซ่บบ่ลูก
แซ่บปะ
หึ
หึ
บ่เออละ
อายุว่าล่ะ
สิว่าได้ก็ว่าเด้อ เจ้าหน่อยจอนเกี่ยวเขาแล้วนั่นก็จอนไปได้ได้บาน
ไปใช่น่ะ
ลงมาโคตรบักโม่
ปวด
ละ ไปเลยละ
เจ้าสีลงอยู่ใส่แต่ว่าขาของกัน
มันบ่ลงจักเสือ
สิลงทางไหน อยู่หน้าโคกหรือสิลงอยู่หน้าบ้าน
หน้าหก
หน้าโคกดินใหม่แจ่มอยู่นะ
หน้า
คักไหมดินใหม่อะเขาถือเขาถือคักๆใส่ครับโอ้
หน้าบ้านก็สะดวกหน้าหนึ่งหน้าโคกก็ หากินก็สะดวกกัน
หน้าโคกนั้นสบาย
ทั้งสะดวกทั้งบ่ได้ไล่งัวไล่หยังอีก
อืม
มันมีเป็ดมีไก่ยังเอาไปวนอีกค่ะ
มันสบายตอนนั้นน่ะ
แถมดินใหม่อีกค่ะงามให้เว้าค่ะ
โตบางหมู่นั้นสุดยอดแล้วนะ
อืมผุพึ่งกันนะ
บักโม่เนาะ
<coughs> อืม
ดินดากเหลือง
มึงอยู่แต่คนละ
ขี้หมูก็มีให้ใส่มันอยากใส่
น้ำก็น้ำมันอีกตากโฮดก็
น้ำนอง
น่าสิ แล้วมึงบ่ทาง
<coughs> โซลาร์เซลล์นะ พังเบิ่งหั้นแหละ คันจะให้มันอุดมสมบูรณ์มันก็ต้องมีโซลาร์เซลล์ไหลลงหนองโจกโจก คันถังก็จากถังอยู่หน้าโคก อยู่หน้าบ้านยังว่ามันอันนั้นแหละ เอาลงอยู่หน้าโคกเพราะหน้าโคกมันเป็นมันเสียนเป็นสวนเป็นอะไรเนาะ
น่ะมือฮะสิได้อันถึงหัวใจเนาะ
อืม อืม มันต้องไหลลงหนองนะโจกโจก น้ำมันก็สิบ่บกบัดอุดมสมบูรณ์ปล่อยลงไปจากของปลูกของพังได้ โซลาร์เซลล์นะ เห็นของเขาดอก แต่มันก็ลักประมาณสามหมื่นพู้นแหละ ยังสิได้
สามแผ่นพวกเอาสิกุ๊ก
ห้องเห็นของเขาอั่น
เนี่ย
ก็คือว่าบ่ได้บ่ได้หลายปานใดสองแผ่นก็ได้
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ช่างได้ตัวสูง
เอ้าโซลาร์เซลล์น้ำหั่นน่ะ
แบบไหน
เอามาไหลเองมันหั่นน่ะน้ำไหลอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น
ที่เขาใหญ่ใช้คู่
ว้ายพลังแสงอาทิตย์นี่
โอ้
แบบของเขาบ่ได้ฮีบเขาก็บ่ได้โหดเขาก็ไหลเอง
โอ
ไห้ลแสน้ำเมียนเฮาก็บ่
อืม
จำเป็นต้องเอาน้ำ หากบ่จำเป็นต้องเอาน้ำใดเพราะว่าค่าไฟก็แพงหลายตอนนี้
ว้าวพักเสียงหน่อยนะเนี่ย
คันเราเอาน้ำใดโหดน่ะเปลืองเนาะ เปลืองค่าไฟเหมือนหยังดอก
ลกมาลกมาลกมา
พังเบิ่งหั้นแหละโซลาร์เซลล์ก่อน ไปนอนก่อน
นอนผิดเนาะ
อืม <laughs> ไปนอนขีดไปนอนพัน ยายแปก็ยาย
อยากให้ปลูกบักโมจักพัน
เจ้า มังม่วนมังโม่นะก็อยากปลูกหน้าพันหนึ่ง
พันหาไปยัง
บ่เอาพันหนึ่งพอดีงาม
คุ้ม ท่านคุ้มบ่
หาร้อยก็กิน พันหนึ่งก็ขาย
กินอะไรวะ
พอได้ขายก็กอกแก่ๆคณะพี่น้องพอได้สร้างเสริมรายได้พี่น้องเอ้ยถาอุดหนุนยายแปแน่เด้อ
กูก่อน ต้องไปกินอะไรเนี่ย
แล้วก็หมากซาลี่แน่ เห็นได้ สหายสนาบ่มีหยังเฮ็ด
กินไหนบ้าง
ฮอนยาม
เรากินไหนเยอะ
ฮอนยามเฮ็ดแล้วก็อยากเฮ็ดได้อบัดนี้
เรากินไหนเยอะ
ฝนตกเด้อบาดนี่พู นี่นะ
กินไหน กินแล้วขี้ออกเลย
ห่วงลูกเมียน มาลงมามากินหนักมาหนักมากินมา แม่ก็แกะเอาให้ลูก
ล่างให้ได้ช่วย
หืม
ล่างให้ <laughs> พอเท่ากับคากหลายที่ว่า
เยอะ
นี่
กิน
ผักสมาพีโอ้ยลืมบอกว่าซาจะต้มเลย
กินไหนบ้าง
ไม่เลย
มาพี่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 
นี่ใช่นี่เลย
อะไรนี่เฮ้ย
อืม จักกูไปถามราคาเขา หมักฮอนแห้นก็มีบ่พ่อเฒ่านี่
อืมปลาหอนแห้งกินกับคือแซ่บนะ
มันขึ้นไปได้ว่าถ้าขาประทาน
กูบ่ได้ถามกูเซ็นเอาแล้วกูก็มาโลด
ต้องไผ่ จะหานไผ่
บ่จักกูบ่จักเขาเจ้า โหใบชาก็มีอีก
อืม
ใส่ใบสาบอก
เจ้าไปแต่น่ะนี่
นี่ไม่ใช่ต้มมันหันนุ่มปลา
อืม กินได้ก็มึนเมา
ไปช่า นั่นได้คนปลูกนั่นนะ
อันนี้พักเอียงอ่ะ
ใส่อัน
โอ้พักกระเดา
สะเดา
โอ้
กินได้เบิด
กะเหลา
เออเออนี่พักอันบ่ อัน
หอนแอน หอกุนน่ะคิ้วหลายคนก็
พอได้ลองจะปลุกหนึ่งพอได้กินสด
ปลาลอยลงมา
โอ้ย
สุกแล้วบ่ยังไอ้มึง
ไปเปิดตีหัวหยดหยดหยดแล้วดีใจพอลงลองว่าติ
เป็นหยัง
เอามาตกลงมาไอ้น่ะกูด้วยดีใจ คือแม่ความล่า
มึงน่ะดีใจ ฟังดูบ่เสียมันน่ะเขาจะตกลงมามันก็ดีใจยิ้มเปื่อยๆ
อืมเขาก็ว่าว่ากูไอ้สัตว์คือกัน
กล้าโจทย์ไปได้
ดีมาก
มันลอยมามันนึงมันเดียวเลยล่ะ ในขณะเขานั่งก็คือหนีเขาลุกมันนึงมาเดียวมันยัง แบบอยากว่าพึ่งโผล่ไปอยู่
มัมเอาบ่ซาวดิ เอาบ่ อืม มึงถามมันแล้วมันเอามึงยุมึงจะ
เจ้าดีจะแห้งสะแวะสะแวะนะฮะ
อืม แล้วมึงจะเอาสาวสี เออ สาวสีก็เซ็กซี่นะพุ่นเออถ่ายืนอุ้ย
หลังอย่างเงี้ย
สุกแล้ว
ไก่เลยดิ บริสีเว้ย
บ่ได้ฉีกแต่หัวมึงฉีก
ไม่เอา
ก็เลยมันใหญ่โพด
อุ้ยออก
กันผิงเนี่ยกับผิงเลยฮิมูฮิมากันผิงหน่อยเดี๋ยวกินแล้ว
ซุป
มากินถ้วยน้ำตาลให้ยอง
มีน้ำตาลอยู่ประเด็น
โอ้ย
เป้งออกซะก่อนตี้พ่อเสี่ยว
เด้งเอา
ก็เป้งตี้
เล็กมันเด้
บ่เป้งเป้ง
เด้งขึ้นรถ
เออมันสิ
โอ้ย
มันสิกลายเป็นอันนั้นกัน
ขันยันมาอีกกูยันจักดอก
ก็มา
ดีแต่ว่าใครจนซ้ำสิได้
อืม
ไปแล้วกันไป
ใช่ปะน้ำตาลเหรอ
เดี๋ยว กินดู
พ่อมึงเอ้ย เอาเข้าให้ค่อยแน่เขาใส่ค่อยนี่ใส่ท้องให้ลูกเนี่ยนะ นี่เขาเข้ามาใส่เลย
กินดู
น้ำตาลอยู่ไหน
น่าเจ็บใส่นะนะ
จับมัน
น้ำตาลอยู่ไห
อันนี้นะ
อย่าเนาะ
น
เดี๋ยวมา
อยู่ไหนน้ำตาล น้ำตาลมีบ่
นี่นี่
เขาใส่แล้ว
อี
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแก
บ่มี
สงสัยจะไม่มี
ใส่เกลือก็ได้เฮ้ย
โอ้ยกินเดี๋ยวมึงใส่เกลือ มันมีน้ำตาลบ่
มีอยู่คือว่า สี่ห้าให้หรอกวะ
น่ะ
บุอยู่เทิงบ่
ไป
มันบ่ได้สุกมัน อืมมื้ออื้อเป็นน้ำอันนี้มันมื้ออื้อมัน มื้ออื้อมันต้องอยู่เฮือน
บ่ลูกค้าบ่มีบ่
อ๋อคือหวานแต่อีน้ำ
เอาไว้นี่ถ้าไว้ดีๆนี่
เอากะหวานให้มื้ออื้อน้ำ
อืมเป็นมันหวาน
มันนู่นมันหย่อไปเลยนะ
อืม
ปึ๊บนะ
ผักมันเป็นมันหวาน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ของหาแน่ๆกระแจน่ะเบิ่งดู
เฮ้ยมาเนี่ยมามาเด้อเอากระแจนี่มันได้เห็นอยู่ ที่ปากยังวะ ที่ปากเนี่ยบอกว่า ใหญ่ผลบ่ เจ็ดสิบเอ็ดสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ด แกเลื่อนนี่แหละนี่
เออเอาเจ้าเดือนอยู่แล้ว
เอาแบตบ่มีลูก
โอ้ย อ่างกับ
เอามาหน่อยเฮ้ย
กินอิ่มแล้วแล้วก็มีเหือมีแห้งหายบาทนี่
เฮ้ย เจ้ากระแจมาในเบิ้ง
กินแล้วแล้วก็อังกาบ ผู้ได้ผู้แขกผู้มีเกิบมาแล้วผู้
มาเลยบ่
ไว้
ปากนี่ถึงบ่
สองตีนสี่ธรณีขึ้นยังเลยบ่
บ่มันถือแล้วกระแจเลื่อนนี่ด้วย
เอามาตีแหละ
เออเก็บผักมานำพร้อมได้อนี่นะ
หูตัวนั้นมันบ่ได้ได้แล้วหูตัวนั้นมึง
เตรียมพร้อมมาเลย
มันได้แต่สองหู
โอ้ยมา
มุน
มามันใส่กันจนเบิดลายเลย
หูตัวนั้นมันตายหูตัวนั้น
งานการกินกับ
เจ้าเปลี่ยนใหม่
เบิ้งหุ่น เห็นอยู่กลางทางกับจอดเอากลางทาง
แล้วในเรื่องผักเขาจะได้แจ้วย่างมาเลยฮะ
งั้นแต่ช่องพ่อเมียยังบ่ทันได้ยาเดี๋ยวนี้
ยังแสบอยู่บ่
ต้มบ่เลย
มึงต้องรู้ได้มัน มึงเคยกูรู้มึงต้องรู้
ลองดูได้หมาเอ้ยบ้า
พักนะ
พอไปเท้าขี้ข้านแล้ววะที
กินเอาได้
บ่ทันได้ล่างวะนี่เนี่ย
พักนะ
เด้ปะเท้าเราเตรียมให้นักกระซ้ำนะ เตรียมให้ร้านเคยอย่างคักแน่
อันไหนป้าโตแบบบ้านนี่แหละ
พักของแท้อยู่
ของมัน ง่ายไว้แต่ของมัน
เผื่อตัวก่อนกินเขาจะหาบ่เบิ่งให้เนาะขอโทษจะเป็นจักซ้ายก็แล้วแต่ฐานแหละ
โตแล้วสองตัวเลยปลาของมันนี่
ถ้าแม่นตอนเจ้าแหวะลงมาพี่เลยน่ะสิป้าพวมกินเลยเหรอ
บ่ได้เขา
ไม่ยัน
ก็ได้
ออกน้องเขียน
ไปหยัง
ได้อยู่
ออกไปทางผูก ขี่แลนเข้ามาทางผูก
เป็นวันจันทร์
สบายดีพี่น้องมาเวีย
เวียไหมเวีย
โอ้บักอะดิมึงได้ยังบ่ฮู้จักของดี
นะผักกาดก็มีได้นะ
เนาะได้พักเดี๋ยวนั้นบ่ได้นี่
นี่ผักกาดผักกีด
โอ้มีหอดพักอันนี้
ซ่าก็มีได้
จ้า
อ้าวฮะ
โอ้โธ่บาด
มันไปมันไปกินใบเหมือนเออีก
เมาแล้วจังซี่
ของกลุ่มเลยนะ
เป็นนางหัวอยู่ฝ่าหมูบ่ไหล
ไป
แล้วไปไม่ติ๊ก
ไม่ยังนี่นะ
อันนี้
หอนแห่นมาทางการ
ดุมาทางดิน
จัดเตรียมล่อสูตรพิเศษนี่แต่บกลมาเป็นต้นมาตั้งไว้เต็ดกิน
เห็นไหมยังก็สิจอดเอาซั่นบ่วี
มันเหลือกินสามสี่คนได้พากันกิน
ผักกาดนะเฮ้ยผักกาดสีมันชี้โต๊ดๆจำนวนหนึ่งนะพอดีขากผักกาดนั่นเอาใส่เป็นโค้งโลด
วาย
ใส่เป็นโค้งไหม
มันก็มีแต่พักเท่านั้นแหละบ่ะป้าดหมดแดงก็ได้จนแล่นกันบ่บ่บ่
บ่ได้บริหาร
น้ำมันไม่อยากถึงเลยไอ้ใจ
เบิดแต่บ่หมดแดงนี่เรียบร้อยแล้วหึ
น้ำมันมันไม่อยากถึง
อัน ตะกี้ว่าสิให้พญาภาพเนี่ยเพื่อมือใหม่ซะก่อนพอได้ช้ำต้นหนึ่งวานนี่แล้ว
เป็นยังไงจะได้จะบ่ถึงเบิ่งฮะ
อาหารจะจำผิดเลย
ไปหน่าสิปล่อยหลายๆปลาขมันพอจ้ะ
เป็นอะไร
เมียเพิ่นได้จิกเอาแต่กินทั้งวันอ่ะนะทั้งบัวจิกน่ะ
กินที่นี่ก็ได้นี่
เด้กินทั้งนั้น
อันนี้ขอยจิกลงมาเมียน
ผมเดี๋ยวมันคุ
คักอยู่บ่ แต่หิวข้าวกินซะสำนี่แหละ
มันเป็น